เร่งป่ะ
นิ่งไม่กันนะครับ ก็นิ่ง
เร่งป่ะ ตามติด
เอาอีก เดี๋ยวเบนซินไปมันดม รุ่นเนี่ย คันได้เบนซินจะกักหนึ่งเนี่ย แก้ว
หาแบตมาใส่
เชื่อป่ะเบนซินฝาเดียวหันละจึงเลย
บ่มาสั่งตัดดิบ่
แล้วเอาหมอแวะต้องห่วง
ติ
อ๋อ รอบบ่ได้ ใช่ล่ะหมอแบตสิมาพ่วงบัดตอนนี้
เท่เลยรุ่นนี้ไหมเพิ่งเคยเห็นหรอก รุ่นพิเศษด้วยนี่
เฮ้ย บอกอยาก บุงกี้ปลายบูมเป็นรุ่น3
ไหน นั่นนะ
นั่น
รุ่นหาเป็นยังไง
มันสิยาวกว่านี้แม่นแต่ปลายมัน
นี่แหละทำนี่ละ ยาวเลยเนี่ยเบิ่งแต่สายรู้แล้วนะ ผมมัก แต่ก่อนนี่ผมมักเลยในรุ่นนี้ ก่อนที่จะเล่นไมโครอ่ะ ชอบโคมาสุรุ่น5นี่แหละชอบมาก แต่มาได้มันมาร์คที ไม่เคยชอบเลยกูบี
แต่สมัยก่อนมาร์คทีมันดังอยู่แซว ดังที่สุดในประเทศไทยจะขีมันดังอยู่จังหวัดใด ก็ว่ามันบุรีรัมย์นี่แหละ
บุรีรัมย์แล้ว สวยดีรถคันนี้พี่ท็อป
เอาก็แล้วแต่คนตาถึงตัวเนาะ จับไปไว้ก็พอได้ขายอยู่นี่นางานนี่
ได้
เอาไปให้ช่างเขาปรับปรุงนิดหน่อย ช่างออดนะครับช่างอัน ยังกับหมอตัน
ปรุงหรอก
กับช่างทง ล้างออกนี่แจ่มเลยเลยสภาพเก่านอกเลยเลย แต่ภายในมันต้องดูก่อนทำงานก่อน
นั่นเลยต้องดูตอนทำงานเอา
รถคันนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ผมจำได้ว่ามันอยู่นี่ละ
ใช่ไหม
ผมตอนนั้นกองดินมันยังถมแท็กมันอยู่นี่ตอนนั้นน่ะเขาถมดินแล้วเขายังไม่เขี่ยกองดินออก ถ้ามันเป็นคันเดียวกันนะผมจำตรงไหนได้รู้ไหมจำตรงหลังนูนๆนี่
ไอ้ล้างกรองนั่นนะ
<laughs> นี่จำตรงหลังนูนๆนี่แหละได้ มันมีคันไม่หลายคันหรอกที่มีอันนี้มา
ใช่ มันไม่มีหรอก
เนี่ยดูดิ
เรียบ
เดิมไหม เดิม เดิมเลย อันนี้เดิมไหมนี่ญี่ปุ่นไหมนี่
นั่นไม่เดินแล้ว
<laughs>
ไทยประดิษฐ์แล้วนั่นนะ
ไทยประดิษฐ์ ถุงหุ้ม control อะไรก็ดี อู้หน้าจอไม่มีนะ ต้องหาซื้อมาใส่แต่รุ่นนี้หน้าอะไรน่าจะเยอะอยู่ หาซื้อมาใส่ครับหน้าจอหาย เดี๋ยวพามาดูรถนะครับคลิปนี้ มากับเกจิผมพูดอะไรเยอะไม่ได้ครับผมต้อง ดูกับพี่เขา รถคันนี้มันมีกองเปียกเลย พี่
เราเอามาขาย
รถคันนี้มันเป็นกองสองระบบเลย
นะ
มันเป็นกองสองระบบ
ไหน
เอาดูยังไงเอาดูรู้ไหมกองสองระบบ
ก็นี่ไงกองเปียกนี่
เอามันมีกองเปียกดิ
มันทำเองนี่ครับ
เขาทำเองอะไร
ไม่ดีหรอก มันจะโหลด
โหลดตัวมันหายใจไม่ได้เต็มที่
สวัสดีครับ
ครับ
มันโหลดนี่มันโหลดตัวนี้แหละ
มันหายใจไม่ได้เต็มที่
มันเปียก ต้องเปลี่ยนกองนี่เป็นกองใหญ่หน่อยร็อกกี้
ได้ถ้าเอากองเปียกแต่ต้องเปลี่ยนอันนี้เป็นกองใหญ่
ใส่
อันนี้เป็นตัวสับ control ป่ะ
นี่
นี่
พ่วงสามหมอเลย
โอเมน
กูยังรู้เป็นแม่
มันเป็นอะไรจะไม่มากองอยู่ตรงนี้
พ่วงสองหม้อแหละ
กองสามเลย
หมอเดียวก็ได้ นะ
36ตัว เออแล้วพ่วง
โอ้เป็นสามหมอใช่กันน่ะ
แม่นแบบ
วาย
ค่าเดียวเลยเราเห็ดติดตึมเลย พ่วงไงผมเห็นบ่เป็นเข้าไหม
เมื่อนั้นพญาหนองเรามาพ่วงรถ10 ล้อข่อยคือกันหมูเสือไฟแตกพากเลยติดเสยวะ
เขาเลยเสียเลยวะ
เอาเลยเอาหมอเดียวกับพ่อ
นี่
ลองใส่บ่หมอได้กับหมอหนึ่ง
เราถอดบัวเดียวออกเลยครับบัวเดียวออกเลยเราก็ใส่
โอ้ยเห็นป่ะ
แล้ว
แล้วต่ออนุกรมบ่
เดี๋ยวจะออกแล้วดิ เนี่ยไปไหน
แล้วต่ออนุกรม
แม่นครับ
ทางไหนเกษตรนี่
ข้างหลังก็มีคลาสสิกอีกหนึ่งตัวนะหน้ายาวคุณปู่ พี่ตินคือผมมาเบิ่งเอาไปไว้จะขั้นอีกแน่นี่คุณปู่นี่ การนะจ๊ะบุรี
แล้วก็ เดี๋ยวกี้มันนี่ก็มีใช่แบบนี้
สภาพดีนะสภาพสีสันเดิมรักษาความเดิมไว้ได้ดีมากเจ้าของเก่า นะครับ <coughs> เดี๋ยวเราฟังเสียง
อยากไปเอาถอดบัวเดียวว่ะ
สภาพฟิล์มช่วงล่างถ้าล้างออกดีๆก็ยังมีสีเหลืองติดอยู่นะครับ แต่รถนี่เปียกแน่นอนครับ เดี๋ยวรอฟังกันว่าราคาเท่าไหร่ ตกใจเบิด ปั๊มแห้งไอ้ปั๊มไฮดรอลิกยังแห้งอยู่ รอดูว่าจะทำงานแบบไหน ติดควันขาว นั้นก็ เขาทำขึ้นมาเพื่ออะไรเนาะ เขาติดแอร์เก่านอกมาหรือเปล่า มันเป็นแผงแอร์เก่านอกมาหรือเปล่า ที่มันโนนขึ้นมา
เครื่องไหม
<laughs> ธรรมดาแหละ
ลงปะ
ฮะหลวม 100%
ฮะ
หลวม 100%
อะไร
ทำใจ
เรื่องเครื่องมันขึ้นนิ่มดีเลยวะ ไม่ธรรมดา
เอาลองดู
ดูไม้สวยดีนะ
ยังไม่มีรอยปะ ระบบแห้งดีมากเลยแพ control หรือว่ามันไม่มีที่ จะพักอยู่ตรงนี้มันไหลลงข้างล่างไปเลย แต่ต้องลองดูระบบมันจะเป็นยังไง ฮะ โอ้ยลายย่านสายไฟเพิ่น ลายย่านสายไฟเพิ่น ฮะ เจ้ ให้ลาล่องเจ้
ลองมั้งไหม เดี๋ยวให้เสี่ยท็อปลองให้ดูหน่อย เป็นสวิงหน้าหลังผมไม่ถนัดเท่าไหร่หรอก วันนั้นเลยวิ่งดินเหรอโอ้ โอ้ดินไหม อ๋อซ้ายดิ โอ้
เดี๋ยวมีของแกตอนนี้ยกให้
อ๋อ โอ้ปั๊มแรงอยู่ดิล่ะ ปั๊มแรงอยู่ปั๊มแรงอยู่ ปั๊มแรงอยู่ เราถนัด control นี่ ฮะ
เนี่ยครับเมื่อกี้เนี่ยไม่มีโหลดเลยเนี่ย ผมจะเปิดบูมดู ระบบใช้ได้แล้วเนี่ย ปกติมันจะโหลดแล้วเนี่ย เนี่ย เราก็ขับเด็กขับ
เดินมาตรงนี้มาได้ป่ะนี่เดินเลย
งานมันตรงกับนักเดียว
ฮะ
มันจะเป็นโหลดเนี่ย
ไอ้ท็อป
ไอ้พวกมัน
เอา เออบนล่องไหม เสียงนิ่มดีเว้ย หลับลูกกีรวมหน่อย ลองอุ้มดินเบิ้ง อุ้มดินเบิ้ง อุ้มดินเบิ้งอุ้มเบิ้ง ตักดินเยอะๆหลายๆไหม มีท่อประปาป่ะนี่ สายไฟเด้อ เอวรวมครับแต่ว่าทรงสวยมากเลยอะ ทรงดีทรงดี เสียงนิ่มมากเลย
แรงแรงแรง
อ๋อปั๊มแรงอยู่ เป็นไง โอ้เอวรวมแรงมากเลย
ชอบว่าระบบมันตัดเนี่ย
ฮะ
ไม่โหลดนะมันตัดเลย
อ่า
ระบบมันยังใช้ได้เนี่ย
เออ
เนี่ยมันตัดเนี่ยปกติมันจะโหลดนะเนี่ย
อ่า ถ้าว่าระบบใช้ได้ครับ ปั่นตัวเดินเบ้างไหม ปั่นตัวเดินฟังนี่เบ้างไหม ปั่นตัวเดิน สายสายสาย <laughs> เผลอมาได้ได้ดิ
เอวไหลดิ
โอ้โรลเลอร์แตก ฟังนู่น ฟังนู่น โอ้เอวลมแรงเหรอวะ แต่เขามีเอวให้อยู่ โอ้ ปั๊มแรงดีเว้ย อ๋อ ฮะ ครับปั๊มแรงดีด้วยนี่ แจ๋วเลย ตัว โอ้ โอ้ ยกล้อเลยไหม เสียงนิ่มด้วยไหม เสียงนิ่มมากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องไปดูเอกสารกับเอลครับ เอลเจ้าของว่ามีให้ไปเปลี่ยนแล้วก็มีเอกสารอินวอย เฮ้ยไปตักดินใส่หกล้อดำสบายๆเลยที่นี่ ปั๊มแรงอยู่ ระวังเด้อ ระวังเทเลอร์เด้อ โอเคลอง ไป มันเป็นยังไง ต้องปั่นฝั่งนู้นบ่ ปั่นฝั่งนู้น อ๋อมันวนมันขัดกับโรลเลอร์ไหม คุณพ่อแต่มันว่าไปแหละ เออ พอฝั่งนู้นบูทมันแตกด้วยไง ฮะ สองทางวะ ฮะ เป็นไหนลูกพี่
มันก็เกิดมาจากรุ่นนี้แหละ
คือวะ คือวะ
ฮะ
คือวะ
ความแรงให้เลย
คือผมมาล่องบ่เป็นเลยวะ
ให้ไปลองขับดู
แต่ว่าเอวมันอยากจะไหลนิดนึงไปดู
มันมีครับ นี่เปลี่ยนนี่ไห้เลย
อ๋อ
เดี๋ยว เอาไปเปลี่ยนเอา
รู้ เอวมันไหลเอวมันไหลเอง มันจะกลับขึ้นมาเอง มีแต่รุ่นเก่าทั้งนั้นครับแถวนี้ แต่ความแรงให้เขาเลยแรงจริงๆแรงแล้วมีระบบตัดด้วยไม่มีโหลดครับมันตัดตัวเอง เห็นว่าคนสิระวังแต่กระบะแต่ว่าบ่เบิ่งสายไฟเด้ คล้ายๆกับว่ามันมีระบบวาล์วตัดน้ำมัน ถ้าเกิดว่าเจอโหลดหนักๆมันจะตัดน้ำมันไม่โหลดรถไม่โหลดนะครับ ประมาณนั้นแหละ สิงห์ทอง เธอเขาจะพาเธอขี่สิงห์ทองนี่แหละ ไปมีติ้งที่บ้านกวด <laughs> โอ้ควันเหม็นเหรอ เอวไหลนิดนึงครับ มีอาการเอวไหลนิดเดียว
อืมครบดีอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวถ่ายรูปส่งให้ลูกพี่ดีกว่า
<laughs> ครับผมขอจบเพียงแค่นี้ครับผมเดี๋ยวนอกนี้จะเป็นการเจรจาแล้วครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมครับ ดูไว้เพื่อเป็น ประสบการณ์นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ